สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาจัด ที่เลี้ยงของน้องเขียวปากจิ้งจกไซส์เล็กนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือนี่ครับ เป็นกล่องพลาสติกใสนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจาะรูด้านบนแล้วก็ประมาณฝั่ง ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆข้างบนเลยครับ สิ่งที่สองก็คือใบไม้ปลอมครับ แล้วเราก็เอามาพันกับ นี่ครับ พันกับไม้ครับ ประมาณหลายๆท่อนไหนก็ได้ครับ สิ่งที่สามที่เราจะต้องเตรียมก็คือนี่ครับ พวก เซรามิกหรือว่าพวกถ้าใครงบน้อยจริงก็เอาเป็นฝา พลาสติกอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ สิ่งที่สี่ที่เราจะต้องเตรียมเนี่ยนะครับก็คือพวก นี่นะครับ พวก ขี้เลื่อยนะครับ โอเคครับเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำอย่างแรกนะครับก็คือการ ใส่ขี้เลื่อยครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ผมจะ รอบแรกจะใส่เป็นนี่ครับฝาขวดน้ำไปนะครับ ก็เดี๋ยวใส่น้ำนะครับอย่างที่สองเราก็ใส่พวก กิ่งใบไม้ตามจุดที่ ชอบได้เลยนะครับ ครับผมจะใส่เป็นประมาณนี้นะครับ มาเติมน้ำแล้วก็ใส่น้องก็สามารถอยู่ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ